มาดูหุ้นประจำสัปดาห์ครับกับพี่นพครับพี่นพสวัสดีครับ
สวัสดีครับฟลุกสวัสดีครับไบรท์ก็สัปดาห์ที่แล้วนะครับ SET Index ก็ต้นสัปดาห์ก็เหมือนทำท่าจะดีนะครับแต่ว่าทีเหลวนะครับเพราะว่าโดยเฉพาะในช่วงปลายสัปดาห์เนี่ยปรับตัวลงมาก็ทำให้เซ็ตสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยปรับตัวลงไป 2.1% ครับ หลักๆก็มาจากเรื่องของประธานเฟดนะครับก็ยังไม่ค่อยมั่นใจว่านโยบายดอกเบี้ยในปัจจุบันเนี่ยจะสามารถควบคุมเงินเฟ้อได้ก็คือเปิดช่องในการขึ้นอัตราดอกเบี้ยตรงนี้ก็อาจจะถ้าคนในมองในแง่ดีก็อาจจะมองว่าอาจจะเป็นการปรามตลาดว่าตลาดอาจจะมองในแง่ดีและทำให้ bond yield ปรับตัวลงมานะครับ อีกอันนึงก็คือเรื่องของราคาน้ำมันเพราะว่าราคาน้ำมันเนี่ยก็ปรับตัวลงมา3สัปดาห์ติดต่อกันก็กังวลเรื่องของเศรษฐกิจจีนนะครับเพราะว่าตัวเลขเศรษฐกิจจีนล่าสุดในเดือนตุลาคมเนี่ยออกมาค่อนข้างที่จะน่าผิดหวังนะครับอย่างเช่นการส่งออกเนี่ยก็ติดลบ6เดือนติดต่อกันเงินเฟ้อเนี่ยก็ ติดลบเหมือนกันนะครับก็อันนี้ก็อาจจะทำให้มีความกังวลว่าเศรษฐกิจจีนเนี่ยฟื้นตัวขึ้นจริงหรือไม่นะครับ ราคาน้ำมันที่ปรับตัวลงเนี่ยผมคิดว่ามันก็ส่งสัญญาณได้3ประการนะครับประการแรกก็คือแน่นอน มันก็กดดันในเรื่องของราคาหุ้นกลุ่มพลังงาน แล้วก็เราเนี่ยก็มีน้ำหนักกับราคาหุ้นกลุ่มนี้แล้วก็หุ้นที่เกี่ยวข้องเนี่ยค่อนข้างเยอะประมาณ1ใน4นะครับของ Market Cap ก็อาจจะทำให้ตลาดหุ้นไทยเนี่ยยังคงไม่ค่อย perform เท่าไหร่ในช่วงนี้นะครับถึงแม้ว่าจะมี rebound บ้างนะครับก็อย่างสัปดาห์ที่แล้วก็เห็นค่อนข้างชัดเจนนะครับว่ามันก็ปรับตัวลงมาถึง 2.1% ประการที่2เนี่ยผมคิดว่าก็มีผลกับเรื่องของกำไรของบริษัทจดทะเบียนนะครับก็อาจจะทำให้ตัวประมาณการกำไรของบริษัทจดทะเบียนเนี่ยอาจจะมีการหั่นลงอีกนะครับซึ่งมันเป็นความไม่แน่นอนทั้งกำไรในปีนี้แล้วก็ปีหน้านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาประมาณการกำไรมันถูกหั่นลงเนี่ย โอกาสที่เซ็ตเนี่ยมันจะปรับตัวขึ้นไปได้เนี่ยก็ค่อนข้างลำบากนะครับเพราะว่าปัจจัยพื้นฐานในแง่ของกำไรเนี่ยมันไม่เอื้ออำนวย ประการสุดท้ายก็คงจะเป็นในเรื่องของตัว ราคาน้ำมันที่ดิ่งลงแรงแบบนี้เนี่ยมันก็อาจจะสะท้อนความกังวลของตลาดเกี่ยวกับเรื่องของภาวะการถดถอยทางเศรษฐกิจนะครับอันนี้ก็อาจเป็นสัญญาณเตือนที่ไม่ค่อยดีนะครับในแง่ของปัจจัยบวกเนี่ยคุณฟลุ๊กคงจะพูดไปแล้วนะครับเกี่ยวกับการแจกเงินดิจิทัลนะครับซึ่งผมคิดว่ามันมาพร้อมกับเรื่องของ e-refund ด้วยแต่ว่าในประเด็นของผมเนี่ยผมคิดว่าในเชิงปฏิบัติเนี่ยอาจจะต้องติดตามโดยเฉพาะในเรื่องของการกู้ยืมเงินเนี่ยการออกพรบกู้ยืมประมาณ 500,000 ล้านบาทเนี่ยอาจจะทำได้ไม่ราบรื่นนะครับเพราะว่ามีอุปสรรคค่อนข้างเยอะซึ่งอาจจะมีปัญหาก็ได้อาจจะเสี่ยงผิดขัดต่อกฎหมายก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นตลาดเนี่ยอาจจะไม่ได้คาดหวังเกี่ยวกับเงินการแจกเงินดิจิทัลมากนักนะครับแต่อย่างไรก็ดีเนี่ยถ้า เทียบ 2 โครงการนะครับการแจกเงินดิจิทัลกับ e-refund เนี่ยผมคิดว่าผมยังให้น้ำหนักกับ e-refund มากกว่านะครับเพราะฉะนั้นค้าปลีกที่จะเลือกเนี่ยอาจจะต้องเลือกค้าปลีกขนาดใหญ่นะครับที่เข้าโครงการได้แต่ว่าประเด็นคือทุกคนเนี่ยอาจจะชะลอการซื้อในช่วงปลายปีนี้ไปแล้วก็ไปซื้อตอนต้นปีหน้าเพราะว่าโครงการนี้ก็ขึ้นอยู่กับโครงการนี้จะเริ่มขึ้นเมื่อไหร่นะครับถ้าเป็นไปตามข่าวเนี่ยถ้าเริ่มต้นปีหน้าเนี่ยมันก็อาจจะเป็นประโยชน์กับเรื่องของปีหน้ามากกว่านะครับแล้วก็คนอาจจะชะลอการซื้อในช่วงปีนี้ก็อาจจะทำให้ผลประโยชน์ที่ได้รับเนี่ย ก็อาจจะน้อยกว่าที่ควรจะเป็นนะครับเพราะว่าคนอาจจะชะลอการซื้อไปนะครับจริงๆแล้วโครงการแบบนี้เนี่ยน่าจะประกาศแล้วก็รีบทำเลยแต่ถ้าประกาศล่วงหน้าแบบนี้เนี่ยผมคิดว่ามองอาจจะไม่ค่อยส่งผลดีเท่าไหร่นักนะครับ สำหรับหุ้นแนะนำในสัปดาห์นี้นะครับขออภัยนะครับโดยภาพรวมสัปดาห์นี้เนี่ยผมคิดว่า ตลาดเนี่ยยังอยู่ในภาวะเปราะบางอยู่นะครับก็มองกรอบแนวรับอยู่ที่1380นะครับแต่ว่าถ้าเกิด1380เนี่ยหลุดนะครับก็อาจจะลงทดสอบโลเดิมแถวๆ1365ถึง1370นะครับส่วนแนวต้านเนี่ยเราประเมินไว้ที่1430สำหรับตัวหุ้นแนะนำนะครับก็ผมคิดว่าช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงของการประกาศงบก็เน้นงบดีแต่ว่างบดีแล้วเนี่ยมันดีกว่าคาดแล้วก็มีโอกาสที่ตลาดเนี่ยจะปรับประมาณการกำไรขึ้นเพราะแนวโน้ม Q4 เนี่ยน่าจะดีต่อตัวแรกที่แนะนำก็คือตัวมีนางบ Q3 ออกมาแล้วก็ทำสถิติสูงสุดนับตั้งแต่เข้าตลาดนะครับอันนี้ก็แสดงว่าเพิ่มขึ้นทั้ง year on year แล้วก็ quarter on quarter แนวโน้มไตรมาส 4 เนี่ยน่าจะดีต่อเพราะว่ามีการขยายกองรถนะครับแล้วก็รวมถึงการรับรู้รายได้จาก joint venture ของเขา TDM อันนี้ก็น่าจะเป็นผลดีกับเรื่องของแนวโน้มกำไรในไตรมาส 4 เราให้เป้าหมายเชิงกลยุทธ์อยู่ที่ 2.26 บาทแล้วก็ราคาตัดขาดทุนอยู่ที่ 1.95 บาทครับอีกตัวหนึ่งคือ RBF งบออกเมื่อวันศุกร์นะอันนี้ก็ทำสถิติใหม่นะครับที่209ล้านบาทก็เติบโตดีทั้ง year on year แล้วก็ quarter on quarter นะครับดีกว่าที่เราคาดเนี่ยประมาณ 20% นะครับตลาดคาดก็ประมาณ 20% เหมือนกันใกล้เคียงกันนะครับ ส่วนหนึ่งมาจาก FX นะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราตัด FX ออกเนี่ยก็ถือว่ากำไรก็ยังเติบโตดีนะครับ เรามองว่าตลาดเนี่ยน่าจะมีการปรับประมาณการกำไรของหุ้นตัวนี้ขึ้นนะครับก็น่าจะเป็นโมเมนตัมที่ดีกับหุ้นตัวนี้นะครับเราให้ราคาเป้าหมายเชิงกลยุทธ์อยู่ที่ 12.4 บาทแล้วก็ราคาตัดขาดทุนอยู่ที่ 11 บาทนะครับ สำหรับผลตอบแทนของหุ้นแนะนำในสัปดาห์ที่แล้วนะครับก็ไม่ดีนะครับเพราะว่าภาวะตลาดเนี่ยมันปรับตัวลงประมาณ 2.1% หุ้นที่เราแนะนำในสัปดาห์ที่แล้วก็มีตัวหนึ่งถูกขายตัดขาดทุนด้วยก็คือตัว CPX นะครับติดลบไป 6.1% อันนี้ถูกขายตัดขาดทุนเมื่อวันพฤหัสนะครับวันที่เซ็ตลงมาเยอะๆนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่ง SCGP ก็ติดลบไปประมาณ 2% ก็ทำให้ผลตอบแทนของหุ้นแนะนำในสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเฉลี่ยติดลบไป 4.1% ก็แพ้เซ็ตนะครับเพราะว่าเซ็ตปรับตัวลง 2.1% สำหรับปัจจัยที่น่าติดตามในสัปดาห์นี้ในแง่ของอีเวนต์เนี่ยในต่างประเทศเนี่ยมี 3 เหตุการณ์สำคัญนะครับ เหตุการณ์แรกก็คือการประชุม APEC อันนี้เริ่มแล้วนะครับตั้งแต่วันที่ 12 จนถึงวันที่ 19 พฤศจิกายน แต่ว่าประเด็นก็คงจะอยู่ที่วันที่ 15 พฤศจิกายน เพราะว่าผู้นำจีนกับผู้นำของสหรัฐจะมีการหารือแบบทวิภาคีนะครับ เราก็คงจะต้องติดตามว่าจะออกมาในเชิงบวกหรือว่าเชิงลบนะครับ แล้วก็ เหตุการณ์ที่ 2 ก็คือ MSCI Review นะครับ อันนี้ก็จะเปิดเผยในวันที่ 14 พฤศจิกายนนะครับ เราจะรู้เช้าวันที่ 15 พฤศจิกายนครับ แล้วก็เหตุการณ์สุดท้ายคือวันที่ 17 พฤศจิกายน ก็คือหน่วยงานภาครัฐเนี่ยอาจจะเสี่ยงถูกปิดนะครับ ถ้าทางสหรัฐเนี่ยไม่สามารถที่จะผ่านงบประมาณออกมาที่จะสนับสนุนได้นะครับ สำหรับในแง่ของตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญ ก็ในแง่ของสหรัฐเนี่ยก็จะเป็นตัวเลขเงินเฟ้อนะครับ เปิดเผยวันที่ 14 พฤศจิกายน แล้วก็มีตัวเลขยอดค้าปลีก แล้วก็ตัวเลขผลผลิตภาคอุตสาหกรรม ยอดค้าปลีกเนี่ยจะอยู่วันที่ 15 พฤศจิกายนครับ ส่วนผลผลิตภาคอุตสาหกรรมอยู่วันที่ 16 พฤศจิกายน ข้ามมาฝั่งของยูโรโซนนะครับ จะมีตัวเลข GDP แล้วก็ตัวเลขเงินเฟ้อนะครับ ตัวเลข GDP ไตรมาส 3 เนี่ยเป็นตัวเลขครั้งที่2นะครับ ก็จะอยู่วันที่ 14 พฤศจิกายน แล้วก็ตัวเลขเงินเฟ้อของยูโรโซนเนี่ยอยู่ในวันที่ 17 พฤศจิกายนครับ ตบท้ายด้วยตัวเลขเศรษฐกิจจีนนะครับ จะมีตัวเลขยอดค้าปลีก แล้วก็ตัวเลขผลผลิตภาคอุตสาหกรรม อันนี้เปิดเผยพร้อมกันนะครับในวันที่ 15 พฤศจิกายนครับ ของผมมีประมาณนี้ครับ